วันก่อนมือใหม่ เขาบอกว่าไถไม่เข้ามาดูครับวันนี้จะเป็นยังไงครับ กับโลโว่ห้าสิบตู้แอร์พ่อบุญส่งโนนสัง เออดูสิครับ จะเป็นยังไงนี่ครับ ฐาน Clean System ครับตัวนี้มาจากบ้านโป่งครับ ไปเลยครับ อ่าดู จะเอาลึกแค่ไหนครับ อันนี้ดินเหนียว ปนทรายครับ ดินเหนียวปนทรายดูสภาพดินครับ อือหือ เขาบอกว่าไฟบนหัวเก๋งใช้อะไรได้ครับนี่ไงครับ ไฟสัญญาณเพื่อแจ้งเตือนว่าตอนนี้เครื่องจักรกำลังทำงานครับ เป็นมาตรฐานของฝรั่งเขานะครับ รถน่ะผลิตที่จีนครับแต่เทคโนโลยีหรืออะไรหลายๆอย่างนี่ มาจากต่างประเทศครับมาจากเยอรมันมาจากยุโรปครับ นี่ เห็นไหม ลูกเล่นอะไรต่างๆนี่มันไม่เหมือนรถจีนเลยนะครับ โลโว่นี่จะมีหลายเกรดหลายมาตรฐานครับอย่างตัวนี้นี่เป็นมาตรฐานส่งออกยุโรปครับ บริษัทที่ ร่วมด้วยช่วยกันนี่ก็จะเป็น อาร์ บอส จากอิตาลีครับดีไซน์ตัวเดียวกันเทคโนโลยีเดียวกันครับนี่ครับของดีๆนี่เอาจับมายัดไว้ในโลโว่ครับ โลโว่นี่ผลิตที่จีนครับเพื่อให้ต้นทุนมันถูกครับแต่เทคโนโลยีและความทันสมัยอะไรหลายๆอย่างนี่มาจากอิตาลีบ้างเยอรมันบ้างมาจากหลายๆแบรนด์ครับหลายๆชาติครับเนี่ยครับเพราะเหวยชายเนี่ยเขามีบริษัทในเครือนี่เยอะมากครับเนี่ยครับเขาก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นโลโว่ตัวนี้แหละครับนี่ครับนี่เทคโนโลยีมาจากอิตาลีมาจากเยอรมันบ้างมาจากนู่นนี่นั่นบ้างเนี่ยครับ เออนะครับเอามาใส่ในจีนครับเพราะจีนเนี่ยผลิตของได้ถูกครับแล้วก็ทำให้รถตัวนี้นี่ราคาถูกครับนะครับห้าสิบแรงม้าตู้แอร์คันนี้ราคาแค่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทแถมฟรีชุดดันดินหน้าครับนี่ครับเห็นไหมนะครับราคาถูกมากครับนี่ครับทำให้เกษตรกรเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายครับแล้วก็เข้าถึงการใช้งานที่สะดวกสบายครับ ตามคอนเซปต์ครับแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดขนาดกระทัดรัดกำลังดีครับกับแบรนด์นี้ครับโลโวครับ ใครก็เป็นมือใหม่กันได้ครับไม่เคยใช้งานรถไถมาก่อนครับนี่ก็ถือว่า ครั้งแรกจริงๆครับประสบการณ์ในชีวิตไม่เคยผ่านการใช้รถไถมาเลยครับเนี่ยครับกับพ่อบุญส่งครับไถได้ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับหางมันกดได้นะนะครับแต่คุณพ่อเอาแค่นี้พอนะครับ หางนี่เป็นระบบกระบอกไฮดรอลิกครับยกได้กดได้ครับเอาลึกแค่ไหนก็สู้ได้ครับ เออนี่ครับระบบเขาก็ให้มาดีครับกดได้ลึกเลยนะครับแต่คุณพ่อบุญส่งเอาแค่นี้นะครับนี่มือใหม่ครับมือใหม่ มาดูมุมมองบนห้องโดยสารกันบ้างครับ หลังจากที่มุมมองด้านนอกรถเนี่ยเราพอจะรู้แล้วนะครับว่ารถมันเป็นยังไงครับนี่ครับบนห้องโดยสารก็จะประมาณนี้ครับ อ่านะครับดูการไถของรถคันนี้ครับ คลิปแรกๆที่คุณพ่อบุญส่งขับรถโลโว่ห้าสิบแรงม้าตู้แอร์คันนี้มีแต่คนบอกว่าไถไม่เข้าผ่านไม่ดีรถไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มีเยอะแยะไปหมดเลยครับนานาจิตตังนะครับที่จะเข้ามาคอมเมนต์ครับ แต่คิมหันก็ไม่สนใจครับแล้วก็บอกไปอยู่ครับว่าคุณพ่อบุญส่งมือใหม่ไม่เคยขับรถไถมาก่อนนะครับไถไม่สวยสวยไม่สวยก็อย่าเพิ่งตินะครับอ่าเดี๋ยวก็ต้องฝึกกันนิดนึงอะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับวันนี้มาไถจริงๆแล้วโอ้โหนะครับสวยนะส่วนตัวคิมหันมองว่าสวยครับหรือปรมาจารย์ท่านใดมองว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูครับเออบางคนอาจจะบอกว่าทำได้สวยกว่านี้อีกนะก็มีครับก็มีบ้างครับก็ต้องมีบ้างแหละครับผมแต่ส่วนตัวคิมหันมองว่าเออได้แค่นี้ก็สวยแล้วครับ นะครับมือใหม่ครับก็ต้องยอมรับนิดนึงครับ นี่ดูครับคุณพ่อบุญส่งหลังจากที่ขับมาสองสามวันแล้วครับ ก็มีการพัฒนาฝีมือขึ้นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเอ่อก้อนที่ไถก็กลบกันสวยครับวันนี้คิมหันก็ออกมาดูแลถึงหน้างานจริงครับว่าคุณพ่อคุณส่งจะใช้งานรถเป็นยังไงติดขัดเรื่องอะไรบ้าง ก็เป็นห่วงนิดนึงครับเพราะคุณพ่อแกมือใหม่ครับนี่ครับ สวยไหมครับเออรู้สึก พออกพอใจกันบ้างไหมครับประทับใจในการทำงานของรถไถคันนี้กันไหมครับ นี่ครับโลโว่ห้าสิบแรงม้าตู้แอร์ครับแอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดขนาดกระทัดรัดกำลังดีรถคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่น บาทแถมฟรีชุดดันดินหน้าครับนี่ครับระบบไฮดรอลิกกดได้ครับ พละกำลังเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองพันแปดร้อย กว่าซีซีนะครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า นิวตันเมตรที่รอบพันหกครับแรงบิดให้มาเยอะดีครับน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ตันเก้าครับไม่รวมอุปกรณ์พอรวมอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็น่าจะโอ้โหเกินสองตันห้าแน่นอนนะครับผม นี่ครับมีเวทถ่วงล้อมาให้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยกิโลครับข้างละสองก้อนก้อนละยี่สิบห้ากิโลครับ นี่ครับ ถ้าเป็นรถไถคันอื่นไม่รู้นะว่าติดแอร์เข้าไปแล้วอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไงส่วนคันนี้โลโว่นะมันเป็นตู้แอร์มาจากโรงงานครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ถือว่าโอเคครับรับได้ครับ นะครับ วันวันหนึ่งก็ใช้ไม่เยอะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ถือว่ารับได้ครับ จะดีไม่ดียังไงไม่รู้ก็ต้องไปสอบถามผู้ใช้งานจริงๆนะครับไปถามคุณพ่อบุญส่งดูครับว่าเออใช้งานแล้วเป็นยังไงพอพอใจไหมนะครับเนี่ยครับขนาดตัวก็ไซส์เท่ากับรถไถในบ้านเรานะครับรถห้าสิบในบ้านเรารถห้าสิบในบ้านเราเนี่ยครับไซส์ แอล ห้าสิบนะครับอ่าบอกตามตรงเลยครับล้อหน้าล้อหลังเท่ากันหมดเลยเราถามผู้ใส่งานจริงครับเป็นไดพ่อ
อ่า
ตั้งแต่ใส่มาสองสามมือแล้ว
เออ ประหยัดดีอยู่ <laughs> ประหยัดน้ำมันดี
ประหยัดดี ว่าซื้อน้ำมันมาพันหนึ่งเติมเบิร์ดย่างตอนนี้
อ่า ยังบ่หมด
มาทันเบิร์ดโอ้โห เออใครเนี่ยจุ๊บพ่อแอร์แอร์นี่แอร์มีปัญหาป่ะ
บ่แอร์ไม่มีปัญหา
โอ้เย็นฉ่ำเลย
แอร์ไม่มีปัญหาเย็นฉ่ำเลยแอร์
นี่นะครับ
อยู่พุ่นอยู่พุ่นนะสองไร่ไถสามเที่ยวมันสิเป็นหกไร่แล้วเด้
โอ้ที่หกไร่แล้ว
เป็นหกไร่อยู่นี่อยู่แปลงนี่แปดไร่
อ่า อ่า
แปดไร่น้ำมันถังหนึงก็ยังสิบ่ทันเบิดก็สิเกินมาแล้ว
ห่วย
อ่า
ประหยัดเติบอยู่ประหยัดเติบอยู่ประหยัดเติบอยู่
ประหยัดเติบอยู่
เอาถือใจอยู่เนาะพ่อเนาะ
อ่าถือใจอยู่
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับเข้าบ้านก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ